คราวนี้เหมือนเลยเหมือนจริงๆครับก็ล่าสุดผมเปลี่ยนหน้าเป็นอดัมลาวีน Maroon ไฟว์ครับก็จริงๆตอนตอนเลือกโจทย์เนี้ยทีมงานเขาบอกไว้แล้วว่ามีเปอร์เซ็นต์หน้าที่จะเหมือนเนี่ย
เออสุดๆ เป๊ะเลย อืม อา
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ว่าพอทำเสร็จปุ๊บผมว่ามันไม่ เก้าสิบ นะ มันเกือบร้อยนะครับ เพราะว่าเพราะว่าหน้าเหมือนมากจริงๆ
เออ
แล้วก็รอยสักที่เขาแบบปริ้นมาก็คือเขาก๊อปมาจากอดัมจริงๆเลย
เออ ใช้เวลาตรงนี้นานไหมคะ?
ใช้เวลาแบบเออนานไหม
ตอนแต่งตัวใช่ไหมครับ
อืมในการทำ
อืม
โดยเฉลี่ยทุกสัปดาห์ก็คือจะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงในการแต่งตัวครับเพราะว่าหน้าเนี่ยมันมันจะต้องมีติดเป็นซิลิโคนเป็นชิ้นแบบเสริมกรามเสริมจมูก
อืม
อย่างอดัมเนี่ยเขาจมูกเขาเชิดนิดนึงเราก็ต้องแบบติดเสริมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เออ
อืม
ใช่ครับ แล้วก็กว่าจะแต่งหน้ากว่าจะทำผม เพราะผมก็ต้องใส่วิกเอยติดรอยสักเอยอะไรอย่างเงี้ย
เออก่อนที่มันจะเสร็จเราคิดว่ามันจะเหมือนอะไรแบบ
อืม
ไม่ไม่
อืม
ขนาดเออมันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาด
ไม่คิดว่าจะเหมือนไม่คิดว่าจะเหมือนขนาดนี้ครับ เพราะว่าคือเราเราก็รู้สึกว่าคือการที่เราติดชิ้นเนื้อต่างๆเนี่ย
เออ
เออ
มันก็น่าจะเหมือนประมาณนึงมันคงไม่น่าจะเหมือนมากอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าคราวเนี้ยผมเป็นคนแสดงเองผมก็ขอยอมรับจริงว่าส่องกระจกแล้วเฮ้ย <laughs> นี่อดัมมานะเนี่ย
<chuckles>
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืม หลายคนก็ชื่นชมนะ พอแบบเห็นแบบออกมาร้องเพลงว่า เออเหมือนจริงๆอะไรอย่างงี้
เออเหมือนทั้งแบบ
ใช่ใช่ครับ
หน้าตาเสียงร้องก็แบบเหมือนก๊อปมาแบบเป๊ะเลยพี่โป๊ปเออ
เออใช่ เป๊ะเลย
ใช่ครับก็ต้องบอกว่าจริงๆรายการนี้เป็นรายการที่ต้องทำการบ้านเยอะครับอย่างโจทย์อดัมเนี่ยคือเราคือจริงๆแล้วไอ้ตอนเราแต่งหน้าเอฟเฟกต์อะครับเราไม่รู้ได้จริงๆว่าเขาจะแต่งออกมาเหมือนขนาดไหนเพราะมันมัน
อืม
out of control เราเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องทำให้ดีที่สุดก็คือทำการบ้านเรื่องแบบท่ายืนท่าจับไมค์การร้องเพลงวิธีการเดินอะไรเงี้ยให้มันแน่นที่สุดคืออย่างน้อยถ้าหน้าออกมาไม่ได้เหมือนมากสมมติวันนั้นแบบมีการติดชิ้นเนื้อแบบเคลื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุว่ามันมีความไม่เหมือนหรืออะไรเงี้ยเราจะได้มีท่าทางที่ยังใช่
อืม อืม
แต่คือพอหน้าเหมือนท่าทางใช่มันก็เลยแบบยิ่งแบบยิ่งยิ่งดีไปกันใหญ่อะไรเงี้ยครับ
เออจริง ๆ ตอนแรกพอได้โจทย์นี้มาแบบตกใจ มันต้องซ้อม ต้องทำการบ้านต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
เออต้องเป็นอะไรมัน
ก็จริงๆโจทย์นี้ไม่ค่อยตกใจเพราะว่าจริงๆแล้วโจทย์อดัมเนี่ยเป็นโจทย์ที่ผมและผู้จัดการอะ request ขอไปว่าอยาก
อืม
อยากอยากเปลี่ยนหน้าเป็นคนนี้เพราะว่าแบบเขาเท่แล้วมันก็เป็นแนวเพลงที่เราไม่ค่อยได้ร้องด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
แต่ว่าก็พอปรึกษาทีมงานแล้วทีมงานก็เห็นด้วยเพราะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจัดว่าเยอะมากที่ที่จะเหมือนได้
วีคไหนภูมิใจสุดอะที่แต่ง
อืม
week
แต่งมา
week ล่าสุด week อดัมลาวีนนี่คือผมแบบภูมิใจมากเพราะว่าเราได้อ่านกระแสในเน็ตเงี้ยครับที่ที่เขาแชร์กันแล้วก็มีคอมเมนต์
เออ อืม
เราอ่านคอมเมนต์คือเราเราจะจำได้ว่าคอมเมนต์เนี้ยเป็นของแฟนคลับเรา
อืม
แฟนคอมเมนต์นี้ไม่ใช่แฟนคลับเราอย่างเงี้ยแต่ว่าคอมเมนต์ที่ไม่ใช่แฟนคลับเราก็ตามแต่ว่าเขาได้ดูเขาก็ยังคอมเมนต์มาเหมือนชื่นชมว่าเออเขาเห็นนัททำการบ้านหรืออะไรเงี้ยแล้วก็คือผมดีใจมากอยากเล่ามันมีคอมเมนต์นึงที่ผมแบบปลื้มมากน้ำตาจะไหลเลยก็คือเขาบอกมีคอมเมนต์นึงเขียนว่าแบบเราเข้าใจแล้วว่าทำไมนายถึงได้ไป
อืม อืม
go inter อะไรเงี้ย
อื
โหแบบคือรู้สึกดีใจมากคืออย่างน้อยผมขอแค่ต้องการให้คนเห็นความตั้งใจและความสามารถเราเพิ่มขึ้น
ม อืม
เอาพูดถึงไป go inter ใช่ไหมอย่างที่รู้ๆอยู่ว่านัททิวก็เหมือนเป็นศิลปินไทยที่แบบไป
อืม
go inter ที่เกาหลีตอนนี้ยังมีงานที่เกาหลีอยู่ไหมคะ
ครับ ตอนนี้เอ่อผมหมดสัญญากับที่ค่ายที่เกาหลีแล้วนะครับตั้งแต่มิถุนายนปีที่แล้วแล้วก็นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็คือยังไม่ได้กลับไปที่เกาหลีเลยก็คือรับงานที่ไทยแล้วก็เป็น Freelance มาโดยตลอดครับ
ไม่เสียดายเหรอคะเพราะว่าเออเราก็ไปโด่งดังอยู่ที่เกาหลีพักนึงนะ
ก็จะถามว่าเสียดายไหมคือมันมันมันไม่เสียดายตรงที่ว่าผมผมถือว่าผมได้ประสบการณ์ที่ดีเยอะเยอะหลายอย่างแล้วก็เวลาเรากลับมาทำงานที่ไทยเนี่ยครับผมก็เห็นว่าประสบการณ์ที่ผมได้ที่นู่นผมได้มาใช้จริงที่นี่หลายอย่างมากอะครับ
อืม อืม อืม
ไม่ว่าจะวิธีการร้องการทำงานหรือแม้กระทั่งนิสัยเช่นความอดทนหรือว่าความมีวินัยในหลายๆอย่างที่เราจะต้องแบบมีอะไรอย่างเงี้ย
อืมจริงๆมันมีผู้ใหญ่หรือคนที่แบบจีบให้เราทำงานต่ออะไรยังไงไหมคะน้อง
ก็จริงๆตอนที่คุยสัญญาคือต้องต้องเข้าใจว่าค่ายเพลงเกาหลีกับค่ายเพลงไทยหมดสัญญาพร้อมกันไปเลยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือก็คือเหมือนการจบจบสัญญาครั้งนี้คือเหมือนแบบมันค่อนข้างค่อนข้างจบในแวดวงร้องเพลงตรงนั้นไปโดยสิ้นเชิงนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานเพลงที่เราอยากจะทำใหม่เนี่ยต่อไปนี้ก็คือการทำเองเลยอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะไม่ได้มีการคุยกันตอนนั้นเพราะว่าเอ่อช่วงนั้นก็เป็นค่ายเพลงไทยเป็นคนค่ายคุยให้
อืม
พอข้างพอค่ายเพลงไทยหมดก็เลยยังไม่ได้มีคนคุยให้
แมทธิวคนอาจจะมองว่าที่เราไม่ไม่ต่อไม่มีสัญญาต่อตรงนั้นอาจจะเป็นเพราะเราไม่ success อะไรจากที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยผมว่ายังไง
ไม่ประสบความสำเร็จ
คือผมว่าต้องดูว่าความประสบความสำเร็จหรือ success เนี่ยวัดกันตรงไหนมากกว่า คือสำหรับผมเนี่ยตั้งแต่ไหนแต่ไรการไปที่นู่นเนี่ยหวังมาตั้งแต่แรกแล้วว่าอยากได้ประสบการณ์ เพราะว่าคือถ้าถ้ามีการยื่นไมค์ถามตั้งแต่ตอนนั้นว่าแบบว่าเออเนี่ยยินดีที่จะไปแบบไปอยู่เลยเหมือนแบบรุ่นพี่หรือรุ่นน้องบางคนที่ไปอยู่ไหมผมก็ไม่นะผมก็รู้สึกว่าผมชอบการทำงานแบบไปๆมาๆเพราะผมเป็นคนติดบ้าน แล้วก็ติดติดติดกรุงเทพอะใช้ชีวิตอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการทำงานของผมมันมีแนวทางที่ชัดเจนมาตั้งแต่ตอนนั้นว่าเราจะได้ทำงานประมาณนี้แหละแล้วก็พอถึงตอนเนี้ยอายุเราก็อืมมันก็มันก็ไปขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็วงการเพลงตรงนั้นมันมีช่วงอายุที่ work ของมันแต่ตอนเนี้ยอายุผมผมคิดว่าผมมา work เรื่องนักแสดงเมืองไทยเนี่ยน่าจะเหมาะสม
จริงๆถ้าอ่าพอไปใช้ชีวิตตรงนั้นแล้วมันสวยหรูอย่างที่หลายๆคนคิดไว้ไหมอะ
เอ่อมันสวยหรูไหมจริงๆเท่าที่ผมสัมผัสมามันก็มันถ้าเกิดงานเบื้องหน้าครับมันมันมันก็ค่อนข้างสวยหรูนะเพราะว่ามีคนทำอะไรให้หลายๆอย่างแล้วก็ production ต่างๆดีมากมีเงินทุนเยอะมากแต่ว่าชีวิตเราก็ต้องเหน็ดเหนื่อยอยู่ดีไม่ใช่ว่าสวยหรูในที่นี้มันสบายมากแบบแค่กระดิกนิ้วอะไรไม่ใช่คือเราก็ยังต้องเหนื่อยมากยังต้องซ้อมเยอะแล้วต้องแบกรับความเครียดหลายๆอย่างด้วยครับ
อย่างตอนนี้นี่คือก็มาลุยงานที่ไทยอย่างเดียวเลยหรือเปล่า
อย่างเดียวเลยครับ ตอนนี้ก็โฟกัสงานที่ไทยเต็มที่ แล้วก็ทุกที่ที่ไปที่งานไหนหรือมีพี่ๆสื่อมวลชนได้มีโอกาสสัมภาษณ์ก็ก็จะบอกตลอดว่าเนี่ยตอนนี้กลับมาที่ไทยแล้วนะครับอะไรเงี้ย
อันนี้คือมีตอนตอนนี้เราเป็นอิสระอยู่มีค่ายไหนแบบมาจีบให้เราเข้าสังกัดบ้างไหม
มี เป็น เออมาจีบให้ดู
อ๋อ คือถ้าเกิดมีค่ายมาจีบไหม คือผมก็ค่อนข้างชัดเจนว่าผมเป็นเป็นอิสระ เป็นฟรีแลนซ์มาตั้งแต่ตั้งแต่ออกจากค่ายเพลงเดิม แต่ว่าถามว่ามีค่ายเพลงบางค่ายที่เหมือนแบบเออเนี่ยอยากอยากจะดึงเข้าไปในค่ายไหม มีถามบ้างก็มีบ้าง แต่ว่าตอนนั้นผมก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็บอกว่าตอนนี้ happy ดีเป็นฟรีแลนซ์ happy มากครับ <laughs> ขออยู่เป็นฟรีแลนซ์ต่อไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อ่าอ่ะนั่นค่ะขอย้อนถามเรื่องรายการอีกนิดนึง
อ่ะ ขอย้อนถาม
ได้ครับ
เห็นแบบว่ามันแบบมีคนชนะแล้วแบบ
เออเราแต่งเป็นอดามมีคนพูดถึงกว่าแต่วีคนั้นแบบอันนี้เป็นคนชนะแบบเรากลัวแบบ
เราเออพูดถึง ชนะ
อ๋อ
มีลามงลาม่าอะไรอย่างงี้ไหม
ดราม่าเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้
อ๋อเหรอครับ
ใช่
คือจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้รับทราบเรื่องนี้ เพราะว่าตอนที่เป็นอดัมลาวีนเนี่ยคือความตั้งใจเลยนะที่ผมกับผู้จัดการเลือกอะครับ
อืม
ก็คือว่าเลือกเพราะว่าอยากอยากให้เหมือนแล้วก็อยากให้คนพูดถึงเนี่ยแหละ
อืม
เรามองว่าชนะประจำสัปดาห์เนี่ยไม่สำคัญเท่าแบบให้คนเห็นความสามารถแล้วก็ให้คนช่วยกันแชร์เยอะๆ
อืม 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 อืม
ซึ่งสำหรับผมกับพี่ๆผู้จัดการก็คือว่าตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
มันประสบความสำเร็จ
อืม
สำหรับเราก็คือมีคนเห็นความสามารถแล้วก็มีคนแบบแชร์ให้คนอื่นได้เห็นแล้ว เพราะฉะนั้น
อืม
ผมก็รู้สึกฟินของผมแล้ว <laughs> ว่าว่าว่าเราแบบมีคนได้เห็นความสามารถแล้วเรื่องผลแพ้ชนะประจำสัปดาห์ก็เลยแบบไม่ไม่ไม่ค่อยได้ซีเรียสเท่าไหร่ครับ
อืม
อืมโอเค
ค่ะโอเคค่ะ